สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้า และความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ อยู่ที่บ้านโชคดีตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เพื่อมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและหญิงเกษตรกับทุเรียนอายุเจ็ดปีนะครับไม่ธรรมดาครับ ว่าการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์นั้น ช่วยอย่างไรในการเปิดตาดอกของทุเรียนวันนี้มาพบกับทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่น ผู้ที่อยู่ด้านขวาสุดที่อะไรนะครับ
ค่ะ ชื่อนุชนานวลฝ้ายค่ะ ก็เป็นผู้ที่แนะนำ
ผลิตภัณฑ์
ค่ะผลิตภัณฑ์
คู่หูมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
ให้กับทั้งสองท่านท่านแรกชื่ออะไรครับ
ครับ ผมนายปรีชาชัชวาลตะการตาครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านโชคดีนี่แหละครับ
บ้านโชคดีนี่นะครับผม
ครับผม
อีกท่านหนึ่งครับ
จำเรียงชัชวาลตการตาค่ะ
เป็น
แม่บ้านผู้ใหญ่
อ๋อนะครับนึกว่าเป็นผู้ดูแลผู้ใหญ่ด้านการเงินนะครับผมและก็เลขา นี่แหละครับวันนี้เจอผู้ใหญ่ปรีชาและคุณพี่จำเรียงนะครับท่านทั้งสองเนี่ยนะครับได้ทำทุเรียนทั้งหมดทุเรียนที่นี่เป็นพันธุ์อะไรครับผม
หมอนทองทั้งหมดครับ
หมอนทองทั้งหมดนะครับจำนวนกี่ต้นอย่างไรครับ
ก็ห้าร้อยนิดๆครับ
ห้าร้อยนิดๆนะครับ
แปลงนี้ห้าร้อยนิดๆอายุก็เข้าปีที่เจ็ดครับ
อายุ เข้าปีที่เจ็ดตามที่ผมว่าไว้เมื่อกี้เนี่ยนะ
เข้าปีที่ ครับผม
เราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเวอร์แพนเวอร์แพนกระซานเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเปล่าครับ
ปีนี้ปีนี้ใช้เริ่มต้นเลยครับ เมื่อตอนสมัยเล็กๆ ผมเคยใช้มาทิ้งตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสาม แล้วตอนนั้นมันมันมีอยู่หน้าบ้านมันเป็นแปลงมะไฟผมจะใช้มะไฟอยู่มะไฟกระดกดี แล้วตอนนี้มันก็ห่างหายกันไปก็มัวจะไปไปหลงระเริงตัวอื่นพูดง่ายๆแล้วแล้วก็ปีเนี้ยเพิ่งหันกลับมาเพิ่งหันกลับมาตั้งแต่ต้นปี
อ๋อ ต้นปี
ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วพอก็เริ่มเอามาบำรุงมามก็เห็นผลผิดตามกว่าทุกปีทุกตอนเนี้ยทุกคนก็มาเห็นก็ว่าปีเนี้ยมันแปลกตา เออมันแปลกตากว่าทุกปีที่ผมทำมา
อ๋อ ท่านผู้ใหญ่ นั้นผมก็ถามรวบลัดเลยกันแล้วกันว่า ตอนที่ผลผลิตออกครั้งแรกนั้นตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สามปีครับ
หลังจาก สามปี
ครับ
ตอนนั้นห้าร้อยต้นนี้ให้ผลผลิตกี่ตันครับ
ก็ปีแรกครับมันก็มีมั่งไม่มีมั่งมันก็ได้ไปประมาณห้าตันกว่าๆ
ห้าตัน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นครับ
แล้วก็พอมาปีที่สองก็ได้มาสิบตัน
สิบตัน
แล้วพอมาปีที่สามที่ผ่านมาปีที่แล้วได้ยี่สิบกว่าตันนิดๆ
โอ้วิธีการเพิ่มมันยังไงครับ
ก็เราก็มองว่าต้นมันโตขึ้น
โตขึ้น ที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนมันเกิดอย่างไรครับ
ก็ทุเรียนเล็กอะ พอฉีดไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะโตเร็วและสมบูรณ์
ครับ
อ่าก็ตอนตอนนี้ตรงหน้าบ้านหน้าบ้านใหญ่ก็ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ก็เริ่มเริ่มสวย
ไอ้คำว่าต้นสมบูรณ์เริ่มสวยเนี่ยอะไรครับที่มันเปลี่ยนแปลงต้นใบดอกผลยังไงครับ
ก็ใบฮะมันจะเป็นที่ใบใบเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นหนาขึ้นคือความสมบูรณ์มันจะมองเห็นชัดกว่าที่เราเคยทำทำกันมาจริงๆแล้วผมโตมาก็ทุเรียนตลอดเพราะผมทำไม่ใช่ว่าแปลงนี้แปลงเดียวแต่ตอนนี้ว่าเพิ่งมารู้จักตัวนี้ก็เห็นว่าพอใช้แล้วมันก็ได้ผล
เริ่มที่ใบเลย
เริ่มที่ใบใบ
ทุเรียนนี่ถ้าใบสมบูรณ์เขาดูกันยังไงครับ
ใบสม ก็ใบใหญ่ครับใบมันจะใหญ่ยาวหนา
ใบใหญ่หนา สีเข้ม
คือความความหนาของใบอ่ะเพราะปีเนี้ยทุเรียนที่เนี่ย ใครๆเข้ามาดูเขาว่ารู้สึกว่าใบมันจะใหญ่ดำ ดำกว่าเขาผมก็แนะนำเขาไปหลายหลายรายว่าผมใช้ตัวเนี้ยคุณจะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่
ครับแล้วเห็นว่าเมื่อกี้ตอนต้นผู้ใหญ่บอกว่ามีโอกาสเผลอไผลเหตุผลอะไรที่เผลอไผลไปใช้สิ่งอื่นครับ
ก็ มันเหมือนกับชาวสวนอ่ะมันชอบทดลอง ผมว่าชาวสวนอ่ะมันเรียนไม่จบมันต้องทดลองไปเรื่อยๆใครว่าตัวนั้นดีตัวไหนดีเราก็ลองใช้แบบก็เพื่อนอ่ะเอามาแนะนำพอเอามาแนะนำบางตัว พอเราซื้อไปแล้วเราก็ต้องใช้ให้หมด
อ๋อ
เพราะว่าเราซื้อทีก็ซื้อเยอะ
ครับแล้วทำไมถึงกลับมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ครับ
ก็ จากที่ไม่ได้ใช้มาสองปีก็รู้สึกว่าทุเรียนใบมันไม่เหมือนแบบนี้ใบมันจะเล็กแล้วก็ใบมันไม่ดำเราก็เลยหันกลับมาลองลองหันกลับมาพอดีเจี๊ยบเขาก็กลับมาใหม่เหมือนกันแบบก็นั่นเขาก็ไม่รู้เขาก็ไปไหนก็เขาก็ไม่ได้ค่อยก็เลยมาติดตาม
ผมถามนิดหนึ่ง ตอนที่ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ ตอนนั้นไปอย่างไรครับถึงไม่ได้มาติดตามผลการทำงานครับ
อ๋อ ก็ ก็พอทราบว่าผู้ใหญ่ลองตัวอื่นหรือก็ ก็ปล่อยให้ลองไปก่อนนะคะ ก็คือเราก็มั่นใจอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเขาต้องกลับมาค่ะ
ครับ
เออ ก็ให้ ให้เขาลองให้รู้ไปเลยว่า เออ ใช้แล้วมันจะได้รู้ว่าอันไหนดีหรือไม่ดีหรือตัวไหนดี แล้วทีนี้ก็มาดูในเรื่องของต้นทุนเนี่ยค่ะอาจารย์ว่า เออ ต้นทุนตัวไหน save กว่าถ้ามันดีเสมอกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม
เอาละครับพอท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์พูดอย่างนี้ผมมาถามพี่จำเลียง ตอนนั้นนะครับที่หันกลับมานะ ได้คิดอย่างไรครับ
ก็พอดีเจี๊ยบเขากลับมาเขามาแนะนำ แล้วไอ้ตัวที่เราแหออกไปน่ะ ต้นทุนมันสูง
ครับ
ต้นทุนมันสูงมันต่อถังนี่มันผิดกันหลายพัน แต่มาเปรียบเทียบกับตัวนี้คือต้นทุนมันก็ ต่ำลง
เพราะเราเป็นคุมเรื่องการเงินเราจะรู้ว่าเงินมาใช้ไป <laughs> ต้นทุนมันสูงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาซื้ออะไรเข้ามาเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยเราจะต้องเช็คราคาไงว่าตัวนี้ราคาขนาดนี้ใช้ได้ขนาดนี้และตัวนี้ราคาแบบนี้ใช้ลงมาเงี้ยมัน มันต้นทุนมันต่ำกว่ากันเยอะ
เราใช้ ต้นทุนต่อถังเท่าไหร่ครับประมาณ
ถังนึงประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน
ถึงจะ
แล้วพอมาใช้ตัวนี้ก็ตีประมาณสองพันเนี่ยไม่เกินตัวเลขกลมๆใช่
โอ้เหรอครับ แล้วเรื่องของที่ส่วนผสมเนี่ยเขาต้องใช้เยอะไหมครับในผลิตภัณฑ์อื่น
แล้ว
หลายๆตัว
มันใช้สี่ตัวถึงห้าตัวน่ะ ซึ่งมากับตัวนี้มันมันมันใช้ตัวเดียวเลยเราคือเราไม่ต้องไปแยกอีกว่าตัวนั้นต้องมาผสมตัวนี้ต้องมาผสมถึงจะได้ออกมาตัวเดียวอย่างเงี้ย
และผู้ที่ผสมใครเป็นคนผสมครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขาเป็น
ผมครับ
ครับ
คนผสม
ผมมาถามผู้ผสมเลยกันแล้วกันตอนนั้นน่ะความยุ่งยากมันคือเรื่องนี้จริงไหมครับ
มันก็มีส่วนครับยาบางตัวเราต้องใช้หลายตัวแต่พอตัวนี้มันก็มีแค่คู่หูแล้วก็ไอยาเราเดิมๆ
ครับ
คือยา ฆ่าแมลง
แมลง
ยาฆ่าแมลง
ยาอะไรธรรมดา
ยาฆ่าแมลงฆ่าเชื้อรา
เพี้ย
เออนั่นมันนั่นมันเป็นตัวธรรมดา
ฆ่า
เพี้ยไฟลายแดงอะไรประมาณนี้
ของชาวสวนอยู่แล้ว
ผมเห็นว่าได้รับทราบจากท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์วันนี้จะพาผมมาชม
ทุกครั้งที่ ค่ะ
เรื่องของ
ของดอกทุเรียน
อ๋อ ว่าคู่หูมหัศจรรย์มีส่วนช่วยอย่างไรในการออกดอกทุเรียน
ใช่ ใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำดอกกันนะคะบางสวนอย่างกับอยู่ทางโซนหลายๆพื้นที่ก็ยังไม่ได้ออกก็มี สวนผู้ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าดอกเริ่มจะบานในรู้สึกว่าปลายปลายปีนี้ก็น่าจะเริ่มบานแล้วนะคะแล้วแล้วที่สำคัญก็คือปีนี้ฝนฝนตกชุกมากค่ะใครที่ทำสารระหว่างกันยาตุลาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทำสารแล้วไม่ออกดอก ก็จะใช้ในเรื่องของชุดคู่หู นะคะหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงไปอย่างเงี้ยค่ะก็มากระตุ้นตาดอกอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแปลงของผู้ใหญ่เองก็ใช้ วิธีนี้เหมือนกันเนาะ
เอาละ
อืม
ผมก็จะถามท่านผู้ใหญ่เลยว่า ผู้ใหญ่ครับในการทำดอกทุเรียนเนี่ยผู้ใหญ่ช่วยอธิบายให้ผมฟังเถอะครับว่ามันแตกต่างกับทุกปีอย่างไรครับ
ครับปีนี้ทำยากทุเรียนเพราะผมทำสารมันที่ยี่สิบเอ้ยยี่สิบเก้าสิงหา
ครับ
ปกติสิ้นสิ้นตุลาก็จะออกกันแล้ว
ครับ
แต่แต่ปีที่แล้วนะแต่ปีเนี้ยฝนมัน ตุลาพฤศจิกาฝนยังไม่ยังไม่ทิ้งช่วง
ครับ
ฝนยังมียังมีฝนหนักมันก็เลยช้าปีนี้รู้สึกว่าช้าแต่ว่าช้าก็สวนผมก็รู้สึกว่าจะเร็วในพื้นที่เนี่ยสวนผมจะเร็วกว่าของของทุกแปลง
เพราะเราใช้คู่หูมหัศจรรย์
เราใช้คู่คู่หู
ผมจะมาสอบถามท่านผู้ใหญ่ว่าขนาดนั้นนะเราใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรครับในการกับห้าร้อยต้นเนี่ยครับผม
ถ้า เปิดตาดอกนะครับผมจะใช้สองถัง สองพัน ลิตรทางเจี๊ยบเข้ามาแนะนำว่าถ้าจะเปิดตาดอกให้ใช้สองชุด
สองชุด
ต่อหนึ่งถัง
ต่อหนึ่งถัง
ครับผมก็เปิดไปสองที
สองทีนี่หมายความว่าเราห่างกันยังไงครับ
ก็สิบห้าวัน
สิบห้าวันครั้ง
ครับ
ใช้สองชุดต่อน้ำพันลิตร
ต่อน้ำพันลิตรคือตอนเราฉีดใบบำรุงใบอะไรแล้วก็ฉีดครั้งใช้ชุดเดียว
ชุดเดียว
ต่อน้ำหนึ่งพันลิตร
บำรุงใบใช้ชุดเดียวต่อน้ำพันลิตร
ใช่ใช่ครับ
อ๋อถ้าจะช่วงทำดอกเนี่ยเราต้องใช้ อัตราส่วนคือสองชุดนะครับ
สองชุด
ต่อน้ำพันลิตร
พันลิตร
ส่วนบำรุงทั่วไปคือใบเนี่ยก็สิบห้าวันเหมือนกัน
ก็สิบวันสิบห้าวันแล้วแต่มันแล้วแต่ที่ว่าผมว่าง
อ๋อ
<laughs>
บำรุงใบนี่คือเอาที่ผู้ใหญ่ว่างแต่สิบวันสิบห้าวันนี่เป็นหลัก
อ่า เป็นหลักครับ
เป็นหลักพอเราฉีดเนี่ยสิ่งที่เห็นขนาดเนี้ยนะครับก็คือดอกมันออกยังไงครับ
ปีนี้นะครับผมก็ว่าของผมมัน มันเยอะผิดปกติพูดง่ายๆตอนนี้ผมเอาออกไปสองชุดแล้วนั่นเนี่ยผมตีทิ้งไปสองทีแล้ว
คำว่าตีทิ้งคือเด็ดออก
เด็ดออกครับ
เพื่ออะไรครับ
มันเยอะไปครับ มันต่างกับโคนยันยอดทั้งหมดเลยมันเยอะไปแล้วเราก็ต้องเอาออกเพื่อ ช่วยต้นถ้าว่ามันเยอะปล่อยทิ้งไว้เลยอ่ะมันก็เหมือนกับมันฉุดกำลังต้นไปเยอะ
พี่จำเรียงครับที่มันออกเยอะแยะเนี่ย พี่จำเรียง มีความมั่นใจต่อคู่หูมหัศจรรย์ไหมครับว่ามันเป็นส่วนช่วยในการที่ทำให้มันออก
ก็มันก็มีส่วนนะ เพราะว่าปีนี้ก็ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยอะ ตั้งแต่เริ่มเก็บผลผลิตมา
ครับ
ก็ใช้พวกเพลี้ยไฟไรแดงยาฆ่าแมลงธรรมดา เว- เวลามันรัดอ่อนเนี่ยนะ ถ้าสังเกตอะออกทิ้งเป็นศอกเลยนะ
ดอกในช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรแล้วครับช่วงนี้เขาเรียกมัน
ช่วง
ตอนนี้
มีชื่อ
นี้ช่วง
เขาเรียกดอกกำไรเล็กแล้วครับมันก็เกินมะเขือพวงไปแล้วมันตอนนี้ก็มะเขือพวงใหญ่ โดยมากบางคนก็จะเรียกดอกกำไร
หัวกำไร
ดอกเอ่อหัวกำไรเกียมจะหอม
ตอนนี้ถามว่าตรงนี้โดยปัญหาอื่นโดยทั่วไปถ้าสวนอื่นเนี่ย ถ้าเขาไม่ใช้คู่หูเนี่ย มันมีปัญหาไหมครับในการที่มันจะร่วงเองหรืออะไรเอง ความสมบูรณ์ของ ของลูกมันนะครับหลังจากที่ได้จากดอกมันนะครับ
ที่ที่เห็นเลยนะคือออกไม่เสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะออกแค่หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้แหละที่แบบไปดูของคนอื่นมานะ
ของคนอื่นมา
ใช่
ตอนเนี้ย การที่เราจะรอให้มีผลผลิตเนี่ย เราจะมีกระบวนการอย่างไรต่อจากนี้ครับ
ก็ก็ยังใช้ไปเรื่อยๆครับ
ก็ยังใช้สิบ
<laughs> ครับก็ยังใช้
สิบวัน
คือหนึ่งชุดต่อพันลิตรไปเรื่อยๆจนกว่า ผมก็กะว่าผมฉีดเมื่อไหร่ผมก็ใส่ฉีดเมื่อไหร่ผมก็ใส่จนกว่าจะตัดนะครับ
จนตัดเลย
จนตัดเลยครับเพราะว่าเราก็ใช้ของเราไปเรื่อย
เรียกว่าและพอตัดเสร็จ
ๆแล้วก็ใช้ต่อ
ทำไงต่อครับ อ้าว
แล้วก็บำรุงต้นต่อไปเลย
นี่ครับพี่น้องเกษตรกรครับคำว่าต่อเนื่องนะครับแล้วสม่ำเสมอ แล้วตลอดไปเนี่ยนะครับ อย่าเผลอนะครับเผลอเมื่อไหร่เป็นเรื่อง อันนี้ถือว่าจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เผลอเมื่อไหร่เป็นเรื่อง
เพราะว่าเมื่อสองปีก่อนมันไม่เหมือนแบบนี้
<laughs>
อืม
ต่างกับที่เราหยุดหยุดใช้ไปเพราะว่าเราก็เคยใช้มาก่อน เพราะสมัยก่อนมันก็ มันไม่ได้ใช้แปลงนี้มันไปใช้อีกแปลงหนึ่ง
อืม
แต่ทีนี้พอเราใช้ไปแล้วเราก็ไปเหมือนก็หลงไปที่ไปตัวไปใช้ตัวอื่น แต่พอเราหันกลับมาแล้วก็ยังเห็นว่าความแตกต่างมันเยอะ เราก็เลยว่าจะอยู่กับตัวนี้ไปเรื่อยๆ
อยากจะสอบถามผู้ใหญ่ว่าในเอ่อในในส่วนของโรคอะค่ะ มีปัญหาบ้างไหมคะ โรคทุเรียน
ก็โรคทุเรียนนะครับก็ สวนผมยังไม่มีเป็นโรคครับแต่ครับผมใช้ตัวนี้มาพูดง่ายๆว่าผมอยู่กับมันตลอดทั้งวันคือโบราณเขาพูดว่าถ้าเงาเราเนี่ยทับต้นมันทุกวันอ่ะทุเรียนมันจะไม่เป็นโรคมันจะไม่ตายมันไม่ใช่อะไรแล้วครับคือเราเห็นมันทุกวัน มันเป็นอะไรเราก็แก้ไขง่าย
พอพอจะสังเกตได้ว่าส่วนผู้ใหญ่คือแบบสะอาดตามากไม่มีสีชมพูไม่มีสีแดง
อืม
<laughs> ตามโตโคนต้นตามอะไรเลย
แล้วผมไม่เคยเห็นต้นแบบสมบูรณ์นะคำว่าสมบูรณ์ของผมเนี่ยคือหมายความว่าเปลือกไม่เป็นแผลเลย
ใช่
แล้วก็ไอตัวกิ่งก้านทรงพุ่มอะไรต่างๆเนี่ย
สมัยก่อนพูดง่ายๆสมัยก่อนอ่ะไอ้อย่างต้นแดงต้นอะไรเนี่ยผมเคยทำอยู่ ไปถากมันแล้วก็ไปทามันแต่ตอนนี้ผมจะไม่ใช้ตัวนั้นแล้วผมจะไม่ใช้วิธีนั้น ผมจะไม่ถากไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เลยมากเราก็จะใช้ป๊อกกี้ ฉีด
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องถาก เราก็ไปหายา
อ๋อ
ลาบางตัวแต่เราใส่ป๊อกกี้ฉีดเลยเราจะเห็นต้นไหนน้ำเยิ้มปั๊บเนี่ยเราก็ใส่เอายาฆ่าราเนี่ยใส่ป๊อกกี้ไปฉีดต้นเลยเราไม่ต้องไปถาก
ที่เราไม่ใช้แปรงแปรงน่ะพอเราไป ไปโดนตรงเราใช้แปรงทาใช่ไหม
ครับ
มันก็มีเชื้อโรคแล้วเราก็มาใส่กระป๋องที่เราจะเอายาทาพอเราย้ายไปต้นอื่นแทนที่เป็นนิดเดียวมันก็พอทามากมันก็ลามไปเรื่อยมันสู้ป๊อกกี้ไม่ได้
ทาทุกต้น
โอ้โหท่านที่เคารพครับนี่ยิ่งมหาเทคนิคเลยนะครับ
ป๊อกกี้มันฉีดคือมันอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นมันจะไม่ลามไปที่อื่นเยอะแล้ว
อืม เอาล่ะครับ ท่านผู้ใหญ่กับพี่จำเรียงครับผมจะขออนุญาตถามว่า คาดการไว้ ว่า ปีหกห้า ผลผลิตทุเรียนหมอนทองจำนวนห้าร้อยต้นอายุเจ็ดปีของเราปีหกห้าคาดการณ์ให้ผมหน่อยนะครับ
ก็ผมคิดง่ายๆครับว่าต้นหนึ่งแถวหนึ่งเนี่ยผมมีสิบต้น ต้นหนึ่งผมไว้สี่สิบลูก ลูกละสามโลสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบโล
ร้อยยี่สิบโลต่อต้น
ครับ
มีสิบต้น
แถวประมาณตันสอง
มีสิบต้นก็ตัน
ตัน
ตันสอง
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 ครับ
มีทั้งหมดกี่แถวครับ
แปดเอ้ยสี่สิบแปดแถว
สี่สิบแปดแถวคูณตันสองเข้าไปครับ
มันก็ประมาณ ห้าสิบนิดๆครับ
ห้าสิบนิดๆท่านที่เคารพครับผมขออนุญาต ให้ท่านผู้ใหญ่ ได้ บอกพี่น้องผองเพื่อนผู้ร่วมอุดมการณ์ในการทำทุเรียนว่าการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและเพิ่มทำให้เรามีเงินเก็บมากมายต้องทำอย่างไร พี่ผู้ใหญ่ให้ความมั่นใจกับพี่น้องด้วยครับ
ก็ปีนี้มันจะเป็นปีที่ผมจะต้องทดลอง เพราะชุดก่อนๆนะผมไม่เคยใช้กับทุเรียนผมจะใช้แต่ทุเรียนเล็ก ปีนี้มันมีแต่ทางนี้เขาไม่แนะนำว่าของผมปีที่แล้วอ่ะมันแตกใบอ่อนแล้วมันร่วงเยอะ แล้วปีนี้เขาบอกว่าถ้าใช้ตัวเนี้ย แตกใบอ่อนแล้วมันจะไม่ร่วงก็ผมยังตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาเพราะว่ามันยังไม่ได้ติดลูกก็ผมยังอยากจะรู้ว่าปีเนี้ยถ้าว่ามันตามที่เราคุยกันเนี่ยนะถ้ามันแตกใบอ่อนแล้วมันไม่ร่วงเนี่ย
อืม
ก็ไปอ่านว่าสุดยอดครับ
พี่จำเรียงครับมีอะไรฝากเพื่อนพ้องพี่น้องสำหรับที่เป็นภรรยาของนัก
แต่เรื่องรัดรัดอ่อนเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาใช้อยู่มาปีที่แล้วเขาบอกว่ารัดอ่อนอ่ะคือเอาอยู่ ของเขาว่าไม่ร่วงเลย แต่ปีเนี้ยเพื่อความมั่นใจเราจะดูของเราอีกทีนึงว่าถ้ามันรัดอ่อนแล้วไม่มีร่วงเนี่ย ก็คือจะเติบโตได้อีกเยอะจะไปได้อีกใช้ได้อีกหลายสวน
ในฐานะผู้ที่ แนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ก็สำหรับแปลงไหนหรือส่วนไหนที่ใช้คู่หูนะคะ ถ้าใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ก็รับรองว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าใช้ก็อยากให้อยู่ในกลุ่มของผู้ใช้ เพราะเราจะมีการดูแลกันเป็นช่วงๆในแต่ละช่วงที่เกิดปัญหา เราก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาให้นะคะ ไม่ใช่ว่าหนึ่งชุดใช้น้ำ หนึ่งพัน ลิตร แล้วใช้ตั้งแต่ต้นจนจบ บางทีมันก็อาจจะมีช่วงวิกฤตที่เราจะต้องอาจจะปรับในวิธีการผสมแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องติดตาม กันต่อไปนะคะ อย่างที่ผู้ใหญ่ว่า แต่ถ้าใครที่ใช้แล้วอยู่ในกลุ่มติดตามข่าวสารของผู้ที่ใช้คู่หูก็จะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นี่คือความมั่นใจจากทั้งสามท่าน ที่เรียกกันว่าความยั่งยืนและความมั่นใจความมั่นคงทางด้านการเกษตร ที่จะเกิดกับทุกท่านที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและหญิงเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความภาคภูมิใจนำเสนอในช่วงของการที่คู่หูมหัศจรรย์ช่วยในการทำให้เกิด ตาดอกได้อย่างไรแล้วก็สามารถบำรุงดอกได้อย่างไรวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีโอกาสหน้าครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะมาติดตามผลว่าออกผลผลิตตามที่ได้พูดคุยกันไว้หรือเปล่าวันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับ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 
และก็ขอขอบคุณพี่น้องผองเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรวันนี้ผมทั้งสี่ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้